พี่บาสคะ รถยอดนิยมในโปรครบรอบ สิบเจ็ด ปีของเราตอนนี้รุ่นไหนเอ่ย
ถ้ารถยอดนิยมนะแล้วในยอด อ่าการกดไลค์เนาะการกดไลค์การเข้ามาดูการเข้าอะไรเงี้ยนี่เลยรถตู้ราคาแค่
ใช่
เก้าหมื่นเก้าพัน นะรวมเป็นเสร็จทุกอย่างแล้วนะ เก้าหมื่นเก้าพัน ได้เลยได้ตัวนี้ไปเลยรถตู้ปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน โอ้โห โคตรโหดเลยพี่ถ้าใครจะซื้อไปทำบุญนะเอาไปให้หลวงพ่อวะเอาไปให้อะไรใช้เนี่ยแนะนำเป็นคันนี้เลย
รุ่นนี้เลยใช่ไหมที่มีลูกค้าโทรมาถามทุกวัน
แนะนำเลย และก็เข้ามาดูทุกวันเข้ามาจองคันนี้นะเอาตรงนะติดจองแล้วยี่สิบสามราย
โอ้
นะยี่สิบสามรายเลยมาดูว่าเรามีอะไรให้กันบ้าง
อันนี้ขอรีวิวแบบเรียวๆเลยนะ
รีวิวเร็วๆไม่เฟกไม่อะไรเลยว่ารถคันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับผม
อ่า ขอดูทุกจุดเลย
อ่านี่เข้ามานะแต่บอกไว้ก่อนนะพี่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยพี่ได้แต่ราคาตัวรถนะคันนี้บอกตรงๆเลยพี่ขายรถไม่ขายฝันครับผมแอร์ผมไม่ได้ทำให้นะแต่ถ้าจะให้ทำอ่ะได้เดี๋ยวคุยราคากันนี่พวงมาลัยก็เป็นแบบนี้เลยอันนี้เปิดปิดได้ตามปกติเครื่องยนต์อยู่ด้านในนะอ่ะเดี๋ยวทำอันนี้ให้นี่เป็นแบบนี้หน้าจงหน้าจอไม่มีแอร์ไม่มีเนี่ยสภาพแบบนี้พี่ดูเอานะราคาแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน ปกติขายอยู่ สองแสนห้าพัน นะหนึ่งห้าเก้าตอนนี้เหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะ
อันนี้อะไร
ปกติขายไปโอ้โหโหดอันนี้ที่วางที่ใส่ของอันนี้เก็บได้ปกติเลยครับผม
อ่าเก็บเงินเก็บอะไรได้นะ
อ่าแล้วมาดูด้านในนี่เบาะเบอร์พับได้หมดนะ เข้าไปข้างในนี่เข้าตรงนี้ นี่ประตูประตูอะไรเนี่ยใช้ได้ปกติดีทุกอย่างพี่เครื่องเสียงกับแอร์ไม่มีถ้าทำสีใหม่รอบคันก็ดูหลักหมื่นอยู่นะนี่แบบนี้เลยแต่พัดลมแอร์อยู่ด้านหลังเดี๋ยวมาไปดูประตูประตูนะพี่นะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้เลยเนี่ยประตูใช้ได้ตามปกติปิดเปิดได้ปกติ นะสไตล์สายวินเทจชอบแน่นอนผมรู้นี่มาดูด้านหลัง เนี่ย ด้านหลังประตูเป็นแบบนี้ เนี่ยเนี่ยพัดลมตรงนี้พี่ก็ไปเปลี่ยนเอานะบอกตรงๆเลยผมขายแต่ราคาตัวรถเนี่ยครับพี่ชายแต่ถ้าจะให้ทำให้นะถามว่าทำให้ได้ไหมเอาไปอะไรให้ได้ไหมเดี๋ยวมาคุยกัน
แนะนำร้านให้
แนะนำได้ครับผมเนี่ยนี่เบาะเบอร์ก็ยกพับได้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมประมาณนี้ นี่ประตูแต่ประตูไอตัวตัวล็อกเนี่ยเอาตรงนะตัวล็อกเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเอานะไม่ยากแต่สีเนี่ยแหละมันติดอยู่ตรงด้านหลังเนี่ยเอาคุยตรงๆซะ นะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย นี่ แค่นั้นเองเอาไปทำเอาไปทำไม่เอาพี่เชื่อผมโทรเข้ามาได้เลยที่ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับผมห้าสามเก้า
ขอดูรอบ
เก้าแปดแปดแปดย้ำว่าแปดสามตัวนะเลยบัสจะได้
หรือหรือทักอะไรทักทักเดี๋ยวจอดก่อน
หรือว่าทักมานี่เลยทักแอด ห้าห้าห้า
อะไรคะ
บี